สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War นะคะ เราก็หายหัว ไปนานเลยเป็นปีเป็นชาติ คลิปที่แล้วพูดอย่างนี้แหละ แต่ว่า มันมีปัญหาเรื่องเสียง มันมีติด เอ่อ ติดลิขสิทธิ์อะค่ะ เพราะว่าดันเปิดเพลงไงนี่ไง เปิดเพลงที่มันมีลิขสิทธิ์ไง แล้วมันก็เลยตัดเสียงพูดออกไปหมดทั้งคลิปเลย แล้วมันก็เปลี่ยนเป็นเพลงอื่น นั่นคือก็เห็นแต่รูปไป แต่ตอนนี้เพลงนี้ไม่น่าจะมีลิขสิทธิ์แล้วแหละ น่าจะโอเค เอา เอ่อ เหตุผลที่หายหัวไปหนึ่งปีนะคะ เพราะว่าเครื่อง เครื่องไม่พร้อมจริงๆ โทรศัพท์ก็กาก iPad ก็กาก คือแบบ เล่นอยู่แล้วเด้งออกตลอดอะเป็นใครใครก็เบื่อทนไม่ไหว โทรศัพท์ อัปเดตทีไร เมมเต็มทุกที ไม่ใช่เมมเต็มหรอก เครื่องมันเต็ม เมมเครื่องมันเต็ม คือย้ายไปในเมมแล้วมันก็เวลาอัปเดตใช่ป่ะมันก็จะเด้งกลับมา ตามภาษา Android อะ อืม ช่างมันเถอะ วันนี้เราจะมาเปิด สกอร์ Legend ไหนวะ นี่ ก็คือเราซื้อแพ็คอะไรอะ แพ็คโตอะไรสักอย่างนั่นแหละ ซื้อไปมา ซื้อแพ็คหนึ่งมา มีมี Legend หนึ่งอัน แล้วก็ แสงมืดขาวเออแสงมืด แล้วก็พวกเพชร แล้วก็ซื้อแพ็คประจำวัน daily อะไรเงี้ย นี่ อันนี้ อันนี้ Glow Pack สอง ยังไม่ได้ซื้อ เก็บไว้ก่อน งบประมาณไม่พอตั้งสี่สิบเพาสี่สิบเพา อันนี้ Daily Pack ที่ซื้อ มี Daily Pack สองด้วย ก็มันจะได้เพชรเท่าไหร่วะ Daily Pack ที่ซื้อนะคะ จะได้เพชรยี่สิบ เพชรทุกวันทุก เอ่อ เป็นจำนวนสิบห้าวัน แล้วในระหว่างนั้นอะ ก็จะได้เงิน เอ้ย ได้มานาเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เห็น โอเค อันนี้เราก็จะมา กด ตังพอไหมเนี่ยมีอยู่สองแสน กด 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 เพชรกดเลยแล้วกัน มีอยู่สามพันหก นี่คืออะไรไม่ใช่ ก็คือบ้านก็ยังรกเหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้ว นี่นะคะ ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้ว วันนี้เราจะเข้าอะไรวะหนึ่ง สอง อันนี้ใช้ห้าหมื่นแหละแพงชิบหายเลย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเองเหรอ ซื้อเพิ่มดีกว่า นี่วะ นี่วะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่ ใช่ ไม่ได้ซื้อนานมึนไง ไม่ได้เล่นนาน คือแบบตกยุคตกสมัยมาก มอนตัวใหม่มาไม่รู้จักเลย ตัวไหนดีไม่รู้จักเลย แผนอะไรที่วางไว้ ลืมหมดเลย network หาย ชิบหายแล้ว ชิบหายมาหายแล้วตอนนี้ แม่ง วิดีโอยังอัดอยู่ป่ะเนี่ย มันใช้เน็ตวะเอาต่อแหละ โอเค ก็ยังชั่ว ก็นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม เน็ตก็ติดติดดับดับ คอมก็อย่างเงี้ย ไม่ใช่คอมสิ เครื่อง นี่ได้เครื่องใหม่แหละ โอเค เราจะมา summon กัน เดี๋ยว วันนี้เราจะใช้สูตร อืม ขายละกัน ขายมอนหนึ่งดาว ไม่รู้มีใครลองยัง นะ ขายมอนหนึ่งดาว ได้สามสิบมานะ ขายแล้วก็กด ขายแล้วก็กด ขายปุ๊บ อืม เปิด เดี๋ยวจิ ลืมกด อืม อะไรของเราเนาะ อืม เอาเป็น นี่แหละ basic basic ของเรา นี่ย้ายดิ อ่าน อ่านไม่ออก mystical score <laughs> โอเค ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็ยังไม่มีแสง อืม มีน้ำ อันนี้หรือเปล่าที่แบบ ตายแล้ว ตายแล้วชุบตัวเอง ใช่ปะ ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่อะ จำผิดตัว มันช่วยอะไรมันเนี่ย เอาช่างมันเถอะ ใช้ภาษา ดันเสลอใช้ภาษาอังกฤษเอง ต่อไปก็ขายอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้กำลังขาดแคลนรูน เอ้ยไม่ใช่ ขาดแคลนมอนสามดาว เอาไว้ อ่า เอาไว้กินทำหกดาวนะคะ ไม่รู้จะเอาตัวไหนขึ้นหกดาวดี ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเดิม นะฉลามไฟ ปีที่แล้วทันตัวนี้อยู่ แต่ไม่รู้ข้อดีข้อเสียอะไรแม่งเลย แสงแสงแสงเฮีย อ้าว อ้าว อ๋อ ถ้าเป็นอย่างนี้แสงมันจะไม่ขึ้น ก็ดีไม่ต้องให้ความหวัง โอเค อันนั้น กันพยอง กุนพยอง กุนพยอง อ่านไม่ออก ชื่อมันเป็นภาษาเกาหลี สูตรนี้ก็ไม่ได้เอามาจากที่ไหน ก็คือสะสมมอนหนึ่งดาวไว้เยอะ แล้วก็อ้าวเน็ตหายเหรอ ช่างมัน คือสะสมดาวมอนหนึ่งดาวไว้เยอะ แล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไร ขายแม่งเลย ก็คิดสูตรนี้มา เฮ้ย มันจะหมุนนานเกินไปแล้วนะ เฮ้ย ไม่เอาสิ เห็นไหม อย่างเงี้ย อัดวิดีโอทีไรเป็นอย่างเงี้ย นิ้วกลางแม่งเลย อืม ทำไมเน็ตเป็นอย่างนี้อ่ะ เร็ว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  หลุดบ่อยไปแล้ว ดูก้นสักแสง ตุงตุง เอาล่ะค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้ได้ตัวอะไร ได้ตัวอะไรอ่ะ อืมอ๋อ นี่ไงล่ะ แจ็คโอเลนเทิร์น ไม่รู้มีดีอะไร มาไม่ทันปีที่แล้ว ไม่ทันตัวนี้ หรือว่ามันเพิ่งมา skill สี่ดาว แสดงว่าเมื่อกี้มันผ่า โอ้วิธีนี้ดีอ่ะ สี่ดาว Steal a difficult effect from the enemy target when landing at that ช่างมันเถอะ เราแปลแบบสดๆไม่ได้ เราต้องคิดใช้เวลาคิดนาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แสดงว่าวิธีนี้มันก็ดีพอสมควรมั้ง ขายต่อขายต่อ มันจะหมดแล้ว อ้าวเฮ้ย ทำไมขายไม่ได้อ่ะ อืม ขายสิ อ้าว อะไรวะ เอาใหม่ อ้า ขายไม่ได้ เหรอ อ๋อ ใช่ปะวะ หรือว่าขายได้มอนหายไปแล้วนี่ มันจะค้างอะไรบ่อยเกินไปแล้ว แบนแมนนะคะ แบนแมนธาตุไฟ อ้าวธาตุลมเฮียหน้าแตก เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ยหน้าแตกทั้งเพลงเลย ขายได้ไหม ก็ขายได้นี่ เออ ทำไมเมื่อกี้มันไม่ได้ล่ะ แสงแสง อินเฟอร์โน น้ำ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า แต่ในใจคิดแล้ว จะกินไอ้ตัวนี้แหละ แสงแสงมาหุย ทำไมทำกับเราอย่างนี้ล่ะ เพนกวินลม น่ารักที่สุดเลย ว่ามันมันไม่พอแน่เลย อืม แสงแสง อ้าว กดผิด รอบนี้แหละ หนึ่ง สอง สอง โอ้ย เดี๋ยวจะนับเลขทำไมวะ <laughs> แมวน้ำ แมวน้ำนี่แมวธาตุน้ำนะคะ ไม่ใช่แมวน้ำจริงๆ อ้าว กดผิดอีกแล้ว ปึ๊บ ฮ่า ทำไมวะ ทำไม ทำไมทำกับเราอย่างนี้ล่ะ มาแค่ สองตัวเหรอ สีดาวแท้แล้วก็สีดาวปลอม แค่นั้นนะนะ อืม ขอเฮ้อะ มาอีกสักนิดนึง สกอร์ส้มเท่าไหร่วะ สิบห้าใบ เธอจะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะ แม่ง อะไรเนี่ย ฉลามน้ำ ผิดอีกแล้วกู แม่งเอ้ย เออ เออ แม่ง นี่ก็เป็นคลิปที่ยี่สิบนะคะ ก็ นานแล้วเหมือนกันหลายคลิปแล้ว ไม่เคยได้ตัดต่อเลย มีตัดต่อหนึ่งคลิป ตัดต่อแบบกากๆอะ ตัดต่อไม่เป็น ก็อยากอัดคลิปอัพอะไรงี้แบบอย่างคนอื่นเขา แต่ว่าเราทำไม่เป็นไง แม่ง มามามาหุย เก็บน้ำ channel นี้ channel นี้ เราจะเปลี่ยนเป็น channel เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ด แบบที่เคยทำ เนี่ยนะ เหลืออะไรมั่งอะ เหลือ Legend หนึ่ง แสงมืดหนึ่ง อ่า หิน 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 อะไรวะ หิน หินซัมมอนหนึ่ง ก็เป็นสามตัว บนที่เจอนี้มีพอป่าวะ หนึ่ง สอง สองดาวไปตัวหนึ่งแล้วกัน อ๋อ อ๋อ มา อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะซ้ำหินมนก่อนแล้วกันเนาะ มาเถอะแม่ง ตัวอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ผลน้ำมียัง อืม ทำไมทำกับเราอย่างนี้ เซ็งเลย ไม่มี ผลน้ำ อ๋อ จำผิด ไอ ดี ใช่ จำผิด ไอ ดี แน่เลย แม่ง แล้วก็เพิ่งจะได้กลับมาเล่นแค่อันเดียวไง เพิ่งจะได้กลับมาเล่นแค่ ไอ ดี นี้ ไอ ดี อื่นไม่ได้เล่นเลย เซิร์ฟ เซิร์ฟที่เล่นก็เซิร์ฟยุโรป ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอีก แม่ง เวิร์นเวอร์นานไปละ <laughs> ขายต่อขายต่อ ขอเหอะ แสงแสงไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มาเลยอะไม่ไม่มา โอ้ โจมตีศัตรูสามครั้ง Disrupt แปลว่าอะไรอ่ะ ห้ามฮิวสอง turn เหรอ โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้ามห้ามอ๋อ เอาใหม่ โจมตีศัตรูสามครั้ง และมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละครั้ง ที่จะห้ามฮิวสอง turn ใช่ปะวะ อันล่างๆมึนช่างมัน ตบศัตรูด้วย เอ่อ hammer hammer ค้อน Weakening the target defense for two turns with a seventy-five percent chance the damage increase according to your defense ก็คือตีแรงเท่ากับ อ่า ค่าป้องกันของตัวเอง อู้หู เป้าหมายที่อ่อนแอที่สุด อะไรนะ อ๋อ โจมตีเป้าหมายที่อ่อนแอที่สุด ใช่ปะวะ เฮ้ยมึนอะ ช่างเหอะเลิกเหอะ อืม โจมตีศัตรูหนึ่งครั้ง แล้วมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะติดสตัน ถ้าเป้าหมายมี อะไรอะ เกราะป้องกันเหรอ มีเอฟเฟกต์ป้องกัน ก็จะทำให้ถูกทำให้ slow สอง turn แปลแบบมั่วๆ จะแบบหลีๆ <laughs> โอเค ตัวสุดท้าย Legend ขอเหอะ รอบนี้ขอจริงๆ ไม่เอาสีดาวแท้ อยากได้ห้าดาวแท้ ถ้าดาวแท้ที่เปิดได้แบบสกอร์ มีแค่ตัวเดียวเอง เฮ้ย เพลงไหนตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ขอโทษทีค่ะ มา พูดเสียงดังไม่ได้ <coughs> เพราะว่า กี่โมงละ ตีสอง ใช่ ผนังมันบาง เดี๋ยวแม่โทรมาด่า <laughs> ห้องก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ เดี๋ยวแม่โทรมาด่า โอเค สุดท้ายแล้ว จะแป๊กหรือจะปัง มาดูกัน เฮ้ยเฮียเฮียเฮ้ยตกใจ ยังไงสี่ดาวมันก็ไอ้นี่อยู่แล้วนี่หว่าโอ้ย เครื่องฟูน้ำ หืมทำไมเธอทำกับเราอย่างนี้อ่ะเราอยากได้ห้าดาวนะ ถ้าน้ำเรามีเยอะแล้วนะ โห สรุปนะคะ เอ่อ สกอร์ส้มสิบห้าใบ หิน หินนี่อะไรหิน หิน หินซัมมอน หนึ่ง แสงมืดหนึ่ง Legend หนึ่ง ได้สี่ดาวแท้มาสองตัว กดผิด ได้กังฟูเกิล แจ็คโกแลนเทิร์นธาตุน้ำแม่งทั้งสองตัวเลยแม่งเอ้ยธาตุน้ำธาตุมีแต่ธาตุน้ำ มอนเราอะ แล้วก็ พ่อหนุ่ม กันพยอง พ่อหนุ่มกันพยองเอ่อสีดาวปลอม ได้มาแค่นั้นจริงๆ ตัว ตัวนี้ก็อาจจะดี ถามว่ามอนที่มีอยู่เนี่ย ดีแล้วหรือยัง ตอบเลยว่ายัง แต่ก็อยากมีเพิ่ม นี่ก็ยังไม่ดีนะ รูนยังกากอยู่เห็นปะใส่มั่ว แทนที่จะใส่รูนเนเมซิสนะไม่ใส่รีเวนจ์ ก็คือรูนเนเมซิสมันไม่มี ไหนวะ นี่ไง เห็นว่ามันไม่มีรูนช่องสี่ แถมรูนกากด้วย สตัน สตันก็มีแหละ แต่ว่าสายมันไม่ใช่อ่ะ ก็คือแต่ละตัวรูนยังไม่ได้เลย นี่ก็ยังฟาร์มเฮล ฟาร์มอ่าไฟมอน อันแรก ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังกากอยู่เลย ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ คือใส่รูนก็ใส่มั่ว <laughs> เงินก็ไม่มีจะอัพรูน แบบจนมาก เดี๋ยวนะ เฮ้ย กี่นาทีแล้ววะ ก็แค่นี้ละค่ะ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า ดีปะวะ เฮ้ยแบตจะหมดแล้ว อืม ไม่ค่อยมีคนในนี่เท่าไหร่ โอเคแล้ว Jack O'Lantern ล่ะ ภาษาอะไรเนี่ย ก็คือไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า Very good Super Monster หนึ่งร้อยสอง Legendary เออ โคตรเกลียดเลยไอ้พวกเนี้ย ไลแล้วได้แหละ ไม่เห็นได้เลยเลย คือก็อย่าไปเชื่อมัน มันก็แค่อยากดันโพสตัวเอง ไร้สาระนะเนี่ย แล้วพ่อหนุ่มนี่ล่ะ skill น่าจะดีนะ โอเค แค่นี้ล่ะ พูดมากี่รอบแล้วเนี่ยคำเนี้ย ช่องนี้ของคนไทยเหรอ ไม่นึกว่าจะมีคนไทยด้วย เคยเข้ามาแล้วไม่มีคนพูดอะไรเลย โย่ ข้าวหมูย่างเหรอ อะไรคือข้าวหมูย่าง <coughs> โอเค แค่นี้ละค่ะ รอบที่ร้อย เฮ ไปนอนแล้ว ตีสองสิบนาที เอาไปจริงๆแล้วนะ ไปจริงๆแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้า รอบ รอบนี้สายเปย์ จัดหนักจริงๆ โอเค แค่นี้ละค่ะ ถ้ามีอะไรติชมแนะนำได้ แนะนำได้เลย เพราะเราไม่รู้ว่ามอนตัวไหนดี ไม่ดี จริงๆ แบบกลับมาเล่นแล้วงง งงอะ มอนเพียบเลย เนี่ย มาทันแค่ราชินีหิมะเอง ไม่ทัน ไม่ทันนี่ ไม่ทันแพนด้า โอเค แค่นี้ละค่ะ รอบที่สามร้อย โอเค สวัสดีครับ